สวัสดีค่ะ หอมมากเลย จะเก็บไปผึ่งแห้งทำชานะคะ ดอกสายน้ำผึ้ง Honey Honeysuckle ใช่ไหมคะ ไม่รู้ใช่ไหม
อืม Honeysuckle
หอม แวะมาดูหน่อไม้ โอ้ยังไม่ฝ่อ หน่อแบบนี้ก็ต้องหักเพราะว่า มันมันจะฝ่อเนี่ย เริ่มฝ่อแล้วค่ะ แบบเนี้ยยอดอร่อยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นแบบเนี้ย ค่ะ อีกหน่อยมันจะมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันจะแบบนี้ เหมือนไฟลวกเลยค่ะ ได้ไหม ได้สิ เนี่ยเห็นไหมมันมันมันเหมือนโดนไฟลวกเลยค่ะ ลองดูหน่อนี้นะจะเป็นไงโอ้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย มันเหมือนโดนน้ำร้อนลวก ก็จะเหมือนกันคอยดูนะ เนี่ยถึงได้บอกเสียดายค่ะ เนี่ย หน่อนี้สิ โอ้ยลวกหมด ลวกหมดเลยเนี่ย มันเนี่ย บอกแล้วว่ามันไม่มีหรอกถ้าเลยสิ้นเดือน วันนี้ไม่ ปีนปีนต้องรอปีหน้าแล้วค่ะ เพราะหน่อไม้ที่เป็นหน่อน่ะ มันมันเหี่ยวหมดแล้ว แต่นี่ยอดอร่อย เสียดายนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่ะ <laughs> นิ่มไป หน่อนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย มันไม่โต มันมีแต่จะ ลวกแบบเนี้ย เออ แต่อันนี้ยังใช้ได้ มองไปไม่มีแล้วค่ะ มันมีแต่เป็นลวกๆ ดูสิน่าเสียดายมากเลยอ่ะ มันฝ่อหมดแล้วอ่ะ โห นู่นน่ะ เยอะด้วย น่าเสียดายมากเลย โอ้ย นั่นนะ มัน มันเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกหมดเลย เนี่ยค่ะ เสียดายมากเลย เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เสียดายดูสิ หน่อสวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้สิ โอ้ย ถึงได้บอกไง เสียดาย มาดูค่ะ เสียดายไหม อันนี้ยังดีอยู่ นี่พอแล้ว เนี่ย เนี่ย พอ ไอ้สองหน่อเนี่ย นั่นน่ะ ดูนะคะ เนี่ย เนี่ยมันฝ่อ อย่างเงี้ย พี่อย่างนี้นะ พี่คนนั้นนะ ไม่พามาหัก แค่อย่างเงี้ยก็ยังชั่ว น่าเสียดาย น่าอีกหน่อหนึ่งแล้วอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นอีก นั่นค่ะ นั่นน่ะ เสียดาย เน่าอีกแล้วค่ะ พี่เขานะ รู้ว่าตรงนี้มีเห็ดแล้วพี่เขาก็ไม่ดู เน่าค่ะ เน่า นี่มันคือต้นแอช เอ เอส เอช ของบ้านเมืองนี้นะคะ แต่ทำไมใบมันไม่เหมือนสะเดาที่น้องๆเก็บเลยล่ะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่คือแอชของบ้านเมืองเนี้ย จะเดินไปดู เห็ดนางรมว่าเขาเกิดมาไหม ที่เคยเกิดอยู่ตรง ป่าไผ่ค่ะ ต้นปริศนาที่ว่า บางคนก็บอกเป็นพิษ พอออกดอกแล้วดอกสวยนะคะ คราวนี้จะบุก ตอไผ่เข้าไปดูเห็ด เสียดายนะ เนี่ยค่ะ มันฝ่อแบบเนี้ย แบบนี้หมดเลย เนี่ย ดูสิ เสียดายมาก อันนี้เกือบ เกือบ เกือบฝ่อ ส่วนเนี้ยใบลำไผ่พวกเนี้ยเป็นลำไผ่ที่เกิดใหม่ ไหนหน่อเนี่ยสวยๆเนี่ยฝ่อไหม ไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือ อุ้ย นั่นเห็นไหม ก็อาจจะยังกินได้อยู่ หน่อนี้ล่ะ โอ้ย ฝ่อไปแล้วนี่แหละค่ะต้นเนี้ยที่มีเห็ด ไม่เห็นนี่ค่ะต้นเนี้ยต้นเนี้ย เนี่ยค่ะตรงสวนยอดเนี่ยอร่อยพี่เขาชอบ
ต้มแล้วก็เราไปต้ม ก็หักได้อยู่
ไหนลองดูสิ สองหน่อนั้นฝ่อไหม
ค่อยๆเดิน
เสื้อผ้าเลอะหมดเลยเลอะแป้งที่อยู่โอ้ยเสียดายหน่อไม้
ค่อยๆเดิน
เนี่ยค่ะสองหน่อเนี่ย พี่พี่มาหักสองหน่อนี่เอาแต่พี่ไม่ถึงสินะ เสื้อหนูจะขาดเสื้อจะขาดค่ะ โอ้ยหมวกอีกเสื้อด้วย ไหนดูดิ โอ้อันนี้ไม่ฝ่อ นี่ล่ะ นี่ก็ไปแล้วไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้ล่ะ ไปแล้ว อุ้ยรู้สึกว่า ที่ที่รับรับที นี่เป็นเห็ดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเกี่ยวผม แขนงไผ่ เนี่ยไปแล้วไม่ได้แล้วอะไรเนี่ย
แล้วหน่อใหญ่มาได้ไหม อ่ะ
ไหน
หน่อใหญ่ริมเนี้ย
ไหนมองไม่เห็น
ริมซ้ายมือน่ะดอก
ไม่น่าจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวดู นี่แหละค่ะตอนเนี้ยที่มีนางลมอ่ะ ไม่น่าจะมีแล้ว เอื้อมไม่ถึงแล้วค่ะพี่ เอื้อมไม่ถึงเลยค่ะ ไม่ถึง เสื้อจะขาด ไม่ได้แล้ว
นั่นอีก
ดูนะคะดูดิ หน่อไม้ทั้งนั้น มันฝ่อโอ้โหอันนั้น
ยังดีอยู่ข้างใน
ยังดีอยู่ใช่ไหมคะนี่ตรงนี้ก็มี
นั่นนอนได้อีกหนอนข้างใน
ค่ะอยู่ตรงนี้อีกอันนึงเนี่ยทางด้านขวาเพียงแต่ว่า มันจะมุดเข้าไปได้ไหม
ด้านซ้ายอันหนึ่ง
อยากกินข้าวหลามจังอะลำเล็กๆอย่างเงี้ยทำข้าวหลามอร่อย โอ้ย พอแล้วค่ะ ที่รับเลย ไม่น่าจะใช้ได้
มันไม่ติด
ไม่น่าจะใช้ได้
ออกง่ายแล้ว
เนี่ยค่ะต้นเนี้ยเคยเจอเห็ดนางรมช่อใหญ่ ไหนล่ะ อันนั้นเอื้อมไม่ถึงมุดไม่ได้เลยมันมันมีอย่างเงี้ย อะไรนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่รอหน่อยสิคะ เนี่ยจะไปดู จะไปดูโอ้เสื้อเลอะเลย เลอะแป้งจากเนี่ยค่ะฝุ่นจาก จากลำไผ่เนี่ย โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะ ลวกหมดดูสิ เพิ่งรู้จริงๆว่า หน่อไม้ไม่ชอบอากาศร้อน อันนี้ เฮ้ย ไม่ได้ มีแต่หน่อสวยๆดูสิ
หนอเบลเลอร์เลย
ก็ใช่นะสิ โอ้ย เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเอื้อมไม่ถึงมันติดอยู่ในกอไผ่โอ้โห
สวยมากเลยหน่อเบลเลอร์เลย
ดูสิพี่มาดูสิมีแต่หน่อสวยๆ
โอ้ย
ก็ใช่นะสิ
หน่อเบลเลอร์เลยตรงกลางเนี่ยหน่อใหญ่ใหญ่
เนี่ยค่ะ ใช่
เอาไม่ได้
นี่ก็ไม่ได้เนี่ย
มันเล็กเกินมันเล็กเกิน
อันนี้ก็ไม่ได้เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย
อาหักมาเลย
ไม่ไม่ได้สิมันเอื้อมไม่ได้เลย
อะไร
โถพี่ดูสิมันล็อกขนาดไหนเนี่ย
ถ้าน้อมมาจะน้อมมือไป
โถ พี่เห็นไหมเนี่ยไม้ไผ่มันขวางอยู่มันไม่ได้ค่ะนั่นอีกหน่อนึง แล้วกอไผ่อยู่ที่บ่าเลยเนี่ย อันนี้ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้ อุ้ยแล้วทำไมจะได้เนี่ยหน่อเนี่ย นี่ ไม่ได้อันนี้ฝ่อค่ะนี่ก็เหมือนกัน แฟบหมดเลย นั่นก็ไม่น่าจะรอดค่ะ เชื่อสิ อ้าว เนี่ย พี่มุดเข้ามาเลยไม่ไหวแล้ว เอื้อมไม่ถึงแล้วค่ะ อ่ะ นู่นนะให้พี่เขา
เดี๋ยวต้องดึงต้องดึงล่างอย่าไปดึงบน
เข้าไปตรงนู้นไม่ได้ค่ะไม่ได้ นี่ยังกินได้ อยากให้ไปเกิดอยู่ตามพงหญ้าเยอะๆเยอะๆกว่านี้ร้อยเท่าเลย จะจะชอบมากค่ะเพราะมันอร่อยอร่อยจริงๆนะคะ ถั่วหวาน หาการ้องทัก มีอยู่แค่เนี้ยค่ะ มีอยู่แค่เนี้ย นี่ไงคะ ภูเขาที่เคยมาทำคลิปบ่อยๆ ทุกวันนี้ไม่ง้อภูเขาแปลงนี้แล้ว เพราะว่ามันมีอยู่ที่อื่นเยอะแยะเลย เมื่อก่อนจะเก็บอยู่ที่นี่นะคะโอ้โหโตเร็วนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นภูเขาแดงแต่พอแก่แล้วจะเป็น เป็นกลายเป็นสีแบบนี้ค่ะ โอ้มีแมลงด้วยนะ เกรงใจเจ้าของบ้านไม่อยากไปกวน เนี่ย ภูเขาทั้งนั้นเลยค่ะ ถึงนู่น ถึงนู่น นี่ ออกดอกแล้ว โอ้ย มีแมลง มีแมลง เขาไม่ออกมา ถ้าเขาออกมาค่ะ อยากจะไปชมสวน อยากพาชมสวนเขา เนี่ยค่ะ ถ้าเก็บก็เก็บยอดสวนยอดนี้ได้ แต่ไม่เก็บเพราะว่ามีเยอะแล้ว ดูสิ ขึ้นมาตั้งเยอะ ภูเขาทั้งนั้น ภูเขาทั้งนั้นเลย ปีที่แล้วไม่ได้มาเก็บเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะ อยากไปดูสวนเขาจังเลยอ่ะ แต่เขาไม่ เขาไม่ออกมาค่ะ สวนเขามีแคทนิบ อะไรคะ
ไม้ไอ้นี่ใช่ไหมที่คนเวียดนามเขาเขาเอามากิน
ไม่ใช่ มันคืออะไรเหรอคะ
ที่นึกไม่ออกว่าใบอะไร
ไม่ใช่หรอก
ดอกไม้
มันเป็นดอกไม้ค่ะ เป็นดอกที่คล้ายๆบานชื่น
ม่วงๆสวยสวย
ใช่
ไหนอะ
โอ้ย แถวอพาร์ตเมนต์เยอะแยะเลยค่ะ
ถ่ายไว้มั่งนะ
อยากไปดูสวนของเขาอ่ะ สวนเขามีแคทนิบงามมาก
ไป เราไปกดกระดิ่ง
ไม่เอา ไม่ ไม่อยากกวนค่ะ ไม่อยากรบกวน เออ ตุ้มโมง <laughs> ตุ้มโมงสวยสวย นี่ โอ้ ตุ้มโมงกอใหญ่ นะคะ กอเริ่มเลย โอ้ กอใหญ่มากนะคะ พุ่มเท่ากับลูกวอลเลย์บอลเลย เนี่ย สวยจัง ไม่ได้ไปกดออด ขอไปถ่ายบรรยากาศในสวนค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ไปหน้าบ้านพี่คนไทยค่ะ สวยจังเลยปีนี้อ่ะ สวยสวย สีสวย สวยมากเลยค่ะ กำลังน่ากินนี่ กำลังน่ากินนะเนี่ยค่ะ กระบองเพชร ดีน่ากินเนี่ย